สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจให้คนเยอะมาก วันนี้เราจะมาคุยหาแก่นสำคัญสำคัญจาก The Alchemist ของเปาโล คูเอลยูนะครับ แหล่งข้อมูลก็แน่นอนครับ ตัวหนังสือเลยกับบทสรุปที่เราเตรียมมา
ค่ะ เป็นหนังสือที่พิเศษจริง ๆ นะคะ โดยเฉพาะกับใครที่กำลังค้นหาตัวเอง หรือหาความหมายอะไรบางอย่างในชีวิต เรื่องมันตามติดซานติอาโก เด็กเลี้ยงแกะชาวสเปนที่ฝันให้ขุมทรัพย์ไกลถึงอียิปต์
ใช่ครับ แต่การเดินทางเนี่ยมันไม่ใช่แค่ไปหาทองอย่างเดียวว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะ มันลึกกว่านั้นเยอะเลย มันคือการค้นพบสิ่งที่เขาเรียกว่าตำนานส่วนตัว หรือ personal legend
คำนี้เลยตำนานส่วนตัวนี่แหละครับ หัวใจของเรื่องเลย ผู้เขียนเขาบอกว่ามันเหมือนภาษาของพระเจ้า หรือลางบอกเหตุที่คอยนำทางเรา
อืม ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ อยากจะลองสกัดบทเรียนสำคัญสำคัญดูเผื่อใครที่กำลังมองหาเส้นทาง หรืออยากได้แรงบันดาลใจกำลังหาเป้าหมายใหม่ๆให้ชีวิตอยู่พอดี
มาเริ่มกันเลยดีกว่า ตัวเอกซานติอาโกชีวิตดูเหมือนจะง่ายๆนะครับ เลี้ยงแกะไปวันๆในทุ่งอันดาลูเซีย
ค่ะ ดูเหมือนจะพอใจชีวิตนะ แต่จริง ๆ แล้วลึกๆ เขาก็มีความฝันอยากเห็นโลกกว้างอยู่เหมือนกันนะ แบบว่าเคยเรียนในโรงเรียนศาสนามาก่อน อยากเดินทาง
แล้วความฝันก็มาจริงๆ ฝันซ้ำๆเลยว่ามีเด็กพาไปเจอขุมทรัพย์ที่พีระมิด
อืม นั่นสินะคะ
ก็เลยตัดสินใจไปหาหมอดูชาวยิปซีในเมือง แต่คำทำนายมันก็ตรงไปตรงมาว่า ไปอียิปต์สิ แล้วถ้าเจอขอส่วนแบ่ง1 ใน 10นะ
ทำเอาซานติอาโกเกือบถอดใจเลยนะคะตอนนั้น แบบว่าเสียศรัทธาเรื่องความฝันไปเลย
ใช่ครับ แต่จุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ คือการได้เจอชายชราลึกลับคนหนึ่ง เมลคีเซเดก กษัตริย์แห่งซาเลม
ค่ะ คนนี้เหมือนจะรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับซานติอาโกเลยนะคะ รู้กระทั่งว่าอ่านหนังสืออะไรอยู่ ซึ่งหนังสือเล่มนั้นก็พูดถึงเรื่องที่คนเรามักจะไม่กล้าเลือกทางเดินหรือตำนานส่วนตัวของตัวเอง
นี่แหละครับ จุดที่คำว่าตำนานส่วนตัวหรือ personal legend มันถูกอธิบายชัดๆเลย ตำนานส่วนตัวนี่มันคืออะไรกันเนี่ยครับ ช่วยขยายความหน่อยครับ
อ๋อ ค่ะ คือมันคือสิ่งที่เราทุกคนใฝ่ฝันอยากจะทำให้สำเร็จมาตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ ตอนที่เรายังไม่กลัวอะไรทุกอย่างดูเป็นไปได้หมด
อ่า ครับครับ
แต่พอโตขึ้นมาเนี่ยเรามักจะเจอกับสิ่งที่เรียกว่าพลังลึกลับที่คอยบอกเราว่า เฮ้ยทำไม่ได้หรอก ยากไปเป็นไปไม่ได้
อืเหมือนเสียงในหัวที่คอยดึงเราไว้
ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่เมลคิเซเดกบอกว่าจริง ๆ แล้วพลังพวกเนี้ยมันไม่ได้มาขวางเรานะ แต่มันมาเพื่อช่วยเตรียมจิตวิญญาณเรา เตรียมความมุ่งมั่นเราให้พร้อมต่างหาก
โอ้ น่าสนใจมากครับ เหมือนกับว่าอุปสรรคเนี่ยจริง ๆ มันมีไว้เพื่อทดสอบเราว่าเราอยากได้สิ่งนั้นจริง ๆ หรือเปล่า
ถูกต้องค่ะ และเมลคิเซเดกก็ให้ประโยคที่แบบทรงพลังมากบอกว่า เมื่อเธอต้องการสิ่งใดอย่างแท้จริง ทั้งจักรวาลจะร่วมมือเพื่อให้เธอสมปรารถนา
โอ้โห
เพราะว่าความปรารถนาที่แท้จริงของเราเนี่ยมันมาจากที่เดียวกัน คือจิตวิญญาณแห่งโลกหรือ soul of the world ดังนั้นการทำตามตำนานส่วนตัวให้สำเร็จ จึงเป็นภารกิจเดียวที่สำคัญที่สุดในชีวิตเรา
ฟังดูเหมือนมีพลังงานบางอย่างคอยหนุนหลังเราอยู่ ถ้าเรากล้าพอที่จะเดินตามฝันนั้นจริง
ค่ะ แล้วเพื่อแลกกับคำแนะนำชี้ทางเนี่ย เมลคีเซเดกก็ขอแกะ1ใน10จากซานติอาโก แล้วก็มอบหินสองก้อนให้ คืออูริมกับทุมมิม
ๆ อูริมกับทุมมิม
ใช่ค่ะ เอาไว้ช่วยตัดสินใจในเวลาที่อ่านลางบอกเหตุไม่ออกหรือไม่แน่ใจว่าจะไปทางไหนดี
โอเค ซานติอาโกตัดสินใจแล้ว ขายแกะทิ้งเลย ข้ามน้ำข้ามทะเลมาถึงเมือง Tangier ที่แอฟริกา
ค่ะ เจอโลกใหม่เลย วัฒนธรรมแตกต่าง ภาษาพูดก็ไม่ได้
แล้วที่แย่กว่านั้นคือ โดนเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเจอ หลอกเอาเงินไปหมดตัวเลยตั้งแต่วันแรก
ใช่ค่ะ จุดนี้คือแบบทดสอบหนักมากเลยนะคะ หลายคนเจอแบบนี้คงกลับม่านไปแล้ว แต่ซานติอาโกกลับนึกถึงคำพูดของกษัตริย์เมลคีเซเดก แล้วก็หินอูริมทุมมิมที่อยู่ในกระเป๋า มันเหมือนย้ำเตือนว่า เฮ้ยต้องตัดสินใจด้วยตัวเอง ต้องตามรอยลางบอกเหตุต่อไป
ๆ นี่เป็นบทเรียนแรก ๆ เลยนะคะ เรื่องการเผชิญหน้ากับความผิดหวัง ความล้มเหลว แล้วก็การไม่ยอมแพ้ เขาไม่ยอมแพ้จริง ๆ เริ่มสังเกตสิ่งรอบตัว ใช้สัญชาตญาณจนไปได้งานทำกับพ่อค้าผลึกแก้ว
ค่ะ ที่ร้านผลึกแก้วนี่เอง เขาก็ได้เรียนรู้สิ่งที่เรียกว่า ภาษาไร้คำพูดอีกครั้ง คือการสื่อสารด้วยการกระทำความกระตือรือร้นเหมือนตอนที่เขาคุยกับฝูงแกะนั่นแหละค่ะ
แล้วพ่อค้าผลึกแก้วคนนี้ก็น่าสนใจนะครับ เหมือนเป็นตัวละครที่สะท้อนอีกด้านของความฝันเลย
ชัดเจนมากค่ะพ่อค้าวันนี้เป็นเหมือนภาพตรงข้ามของซานติอาโกเลย คือซานติอาโกเนี่ยมุ่งมั่นจะไปให้ถึงฝันให้ได้
ครับ
แต่พ่อค้ากลับพอใจกับแค่ได้ฝันถึงการเดินทางไปเมกกะ แต่ไม่กล้าไปจริง ๆ กลัวว่าถ้าไปถึงแล้วอาจจะผิดหวัง หรือไปแล้วจะไม่มีอะไรให้ฝันถึงต่ออีก
เออ จริงด้วยครับ เป็นมุมที่น่าคิดนะ ว่าบางทีคนเราก็กลัวความสำเร็จ กลัวการเปลี่ยนแปลง หรือแค่สบายใจที่จะอยู่ในฝันไปเรื่อย
ใช่ค่ะ มันก็เป็นสิ่งที่รั้งเราไว้ได้เหมือนกัน แต่ซานติอาโกไม่หยุดแค่นั้นนะคะ เขาช่วยพ่อค้าพัฒนาร้านจนขายดีขึ้นมากๆ เสนอให้มีชั้นวางสวยๆ ขายชาในแก้วคริสตัล
พ่อค้าเองถึงจะกลัวกลัวการเปลี่ยนแปลง แต่สุดท้ายก็ยอมทำตามนะครับ เพราะมีแนวคิดหนึ่งที่เขาเชื่อคือ มักตุก
มักตุบ ภาษาอาหรับแปลว่ามันถูกเขียนไว้แล้วค่ะ แนวคิดนี้ไม่ใช่การยอมจำนนต่อโชคชะตาแบบหมดอาลัยตายอยากนะคะ
อ๋อไม่ใช่แบบนั้นเหรอครับ
ไม่เชิงค่ะ แต่มันคือการตระหนักว่าเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตเราเนี่ย มันมีส่วนในการนำทางเราไปสู่ตำนานส่วนตัวของเราอยู่แล้ว เหมือนทุกอย่างมันถูกลิขิตไว้ส่วนหนึ่ง ให้เราไหลไปตามการเปลี่ยนแปลงนั้น แต่เราก็ยังต้องเป็นคนเลือกที่จะลงมือทำหรือไม่ทำอยู่ดี
เข้าใจแล้วครับ คือยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ก็ยังต้องเลือกทางเดินของตัวเองอยู่ดี
ประมาณนั้นเลยค่ะ พอทำงานครบปีซันติอาโกเก็บเงินได้มากพอที่จะกลับสเปนไปซื้อฝูงแกะฝูงใหญ่กว่าเดิมได้สบายๆเลย
แต่สุดท้ายเขาก็เลือกที่จะไม่กลับไปทางเดิม เลือกที่จะเดินทางตามหาขุมทรัพย์ต่อ จุดนี้คือเห็นชัดเลยว่าเขาเติบโตขึ้นมาก กล้าที่จะเลือกทางที่ยากขึ้น เพื่อตามหาตำนานส่วนตัว
ใช่ค่ะ เขาเลยเอาเงินนั้นไปซื้อตั๋วเข้าร่วมคาราวาน ข้ามทะเลทรายซาฮาราอันกว้างใหญ่
ในคาราวานนี้เขาก็ได้เจอคนอีกแบบหนึ่งคือชายชาวอังกฤษที่หมกมุ่นอยู่กับตำราการเล่นแร่แปรธาตุมาก
ค่ะ ชายอังกฤษคนนี้เรียนรู้จากหนังสือจากตำรา แต่จากซานติอาโกที่เรียนรู้จากประสบการณ์ตรง จากการสังเกตโลก สังเกตผู้คน
และบทเรียนสำคัญช่วงนี้ก็มาจากทะเลทรายแล้วก็คนขับอูฐเนี่ยแหละครับ
ใช่เลยค่ะ คนขับอูฐสอนบทเรียนที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งมาก เรื่องการอยู่กับปัจจุบัน เขาบอกว่ากินเมื่อถึงเวลากิน เดินทางเมื่อถึงเวลาเดินทาง
ไม่ต้องไปกังวลกับอนาคตมากไป เพราะปัจจุบันคือสิ่งเดียวที่เราจัดการได้จริง
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ยังพูดถึงเรื่องความกลัวการสูญเสียด้วย ว่าจริง ๆ แล้วความกลัวนี้จะหายไป ถ้าเราเข้าใจว่าเรื่องราวชีวิตของเรากับประวัติศาสตร์ของโลกใบนี้เนี่ย มันถูกเขียนขึ้นโดยหัตถ์เดียวกันหรือ same hand
ๆ เหมือนกับว่าทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมด เราทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่ใหญ่กว่านั้น
ค่ะ แล้วการหยั่งรู้สัญชาตญาณหรือที่หนังสือเรียกว่า hunches เนี่ย มันก็คือการที่เราดำดิ่งลงไปเชื่อมต่อกับกระแสธารแห่งชีวิต ที่ทุกเรื่องราวมันผูกพันกันอยู่นั่นเอง ซานติอาโกได้เจอกับฟาติมา
โอ้โห รักแรกพบเลยนะครับ เขารู้สึกทันทีเลยว่านี่คือภาษาบริสุทธิ์แห่งโลก เป็นการสื่อสารที่เหนือกว่าคำพูด
ใช่ค่ะ ตอนแรกเขาก็ลังเลนะคะ แบบว่า เอ๊ะ หรือว่านี่คือขุมทรัพย์ที่เราตามหา หรือว่าเราควรจะหยุดแค่นี้
แต่ฟาติมาผู้หญิงแห่งทะเลทราย กลับเข้าใจเรื่องตำนานส่วนตัวเป็นอย่างดี
ค่ะ เธอบอกประโยคที่สำคัญมาก ๆ เลยว่า ความรักไม่เคยเหนี่ยวรั้งผู้ชายจากการไล่ตามตำนานส่วนตัวของเขา
โอ้โห
แล้วเธอก็บอกอีกว่า ถ้าเธอเป็นส่วนหนึ่งในตำนานส่วนตัวของเขาจริง ๆ วันหนึ่งเขาก็จะกลับมาหาเธอเอง มักทูบ
เป็นความรักที่ให้อิสระไม่ใช่การผูกมัดเลยนะครับ เป็นความเข้าใจที่ยิ่งใหญ่มาก ซึ่งมันก็ปลดปล่อยให้ซานติอาโกกล้าที่จะไปต่อ
ใช่ค่ะ และที่โอเอซิสนี่เอง ที่ซานติอาโกเริ่มอ่านลางบอกเหตุได้ชัดเจนขึ้นมาก
ครับ ตอนที่เขามองเหยี่ยวบินแล้วเห็นเป็นนิมิตว่าจะมีกองทัพบุกโจมตีโอเอซิส
ๆ นั่นแหละค่ะ คือการเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณแห่งโลก อย่างแท้จริงเลย เขามองเห็นภาพอนาคต ผ่านสัญลักษณ์ในธรรมชาติ
ถึงจะเสี่ยงมาก แต่เขาก็กล้าพอที่จะเอาเรื่องนี้ไปเตือนหัวหน้าเผ่าต่างๆ ในโอเอซิส
ค่ะ การกระทำที่กล้าหาญนี่แหละ ที่นำเข้าไปสู่การพบกับบุคคลสำคัญอีกคนหนึ่ง คือนักเล่นแร่แปรธาตุตัวจริงเสียงจริง ที่ชายชาวอังกฤษคนนั้นเฝ้าตามหามาตลอด
นักเล่นแร่แปรธาตุคนนี้ดูน่าเกรงขามมาก มาทดสอบความกล้าหาญของซันติอาโก และก็จะกลายเป็นผู้นำทางเขาในช่วงสุดท้ายของการเดินทาง
ค่ะ นักเล่นแร่แปรธาตุเริ่มสอนบทเรียนที่ลึกซึ้งขึ้นไปอีก บทเรียนแรกเลยคือ การฟังเสียงหัวใจ
ฟังเสียงหัวใจตัวเอง
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าหัวใจของเราเนี่ยรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะมันมาจากจิตวิญญาณแห่งโลก และวันหนึ่งก็จะกลับไปที่นั่น แม้บางทีหัวใจเรามันจะขี้ขลาด ขี้บ่นหรืออยากให้เราหันหลังกลับก็ตาม
อืม ครับ
แต่การรับฟังเสียงหัวใจคือหนทางเดียวที่เราจะเข้าใจมัน และหลีกเลี่ยงความเจ็บปวดที่เราคาดไม่ถึงได้ในอนาคต
มีประโยคหนึ่งที่ผมชอบมากเลยครับ เขาบอกว่าความกลัวที่จะเจ็บปวดนั้นเลวร้ายกว่าความเจ็บปวดเอง
โอ้ยใช่เลยค่ะ ประโยคนี้ดีมาก
แล้วก็ไม่มีหัวใจดวงใดต้องเจ็บปวดเมื่อมันออกไปค้นหาความฝัน เพราะทุกวินาทีของการค้นหาคือการได้พบกับพระเจ้าและนิรันดร
อืม มันเหมือนกับว่าแค่เรากำลังเดินทางตามฝันอยู่น่ะ คุณค่ามันก็เกิดขึ้นนะขณะนั้นแล้ว ไม่ต้องรอให้ถึงปลายทางก็ได้
ใช่เลยครับ
นักเล่นแร่แปรธาตุยังเตือนอีกนะคะว่าก่อนที่ความฝันของเราจะเป็นจริงเนี่ย จิตวิญญาณแห่งโลกจะทดสอบทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้เรียนรู้มาระหว่างทาง
เหมือนสอบไล่ครั้งสุดท้าย
ใช่ค่ะ แล้วคนส่วนใหญ่มักจะยอมแพ้ตรงจุดนี้แหละ ทั้งที่ใกล้จะถึงแล้ว เปรียบเหมือนกับการตายเพราะกระหายน้ำทั้งที่เห็นต้นปาล์มอยู่ลิบๆ
โห เห็นภาพเลยครับ แล้วก็มีการขยายความเรื่องการเล่นแร่แปรธาตุด้วยว่า จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่แค่การพยายามเปลี่ยนตะกั่วให้เป็นทองคำแบบที่เราเข้าใจกัน
ค่ะ แต่แก่นแท้ของมันคือการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น สมบูรณ์ขึ้น ซึ่งเมื่อเราดีขึ้นแล้วเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเราก็จะดีขึ้นตามไปด้วย นี่คือพลังของความรักที่จะเปลี่ยนทุกอย่างได้
การเข้าถึงจิตวิญญาณแห่งโลก ผ่านการกระทำ การใคร่ครวญสิ่งรอบตัว แม้แต่สิ่งเล็กๆ อย่างเม็ดทราย
ใช่ค่ะ แล้วก็มาถึงบททดสอบที่แบบโหดที่สุดเลยก็ว่าได้ เมื่อพวกเขาถูกจับโดยนักรบเผ่าหนึ่ง แล้วนักเล่นแร่แปรธาตุ ก็พนันชีวิตซานเตียโกเลยบอกว่าเด็กคนนี้สามารถแปลงร่างเป็นสายลมได้ภายใน 3 วัน
โอ้โห สถานการณ์บีบคั้นสุดๆ เลยนะครับ เอาชีวิตเป็นเดิมพันเลย
ใช่ค่ะ แต่ซานเตียโกกลับทำในสิ่งที่น่าทึ่งมาก เขาไม่ได้ตื่นตระหนก แต่เขาเริ่มสนทนากับสิ่งต่างๆ รอบตัว
สนทนากับทะเลทราย กับสายลม กับดวงอาทิตย์ เพื่อขอความช่วยเหลือ
ค่ะ เขาเรียนรู้จากสรรพสิ่งเหล่านั้น ถึงพลังของความรักที่เชื่อมโยงทุกอย่างเข้าไว้ด้วยกัน และการเชื่อมต่อกับหัตถ์ที่เขียนทุกสิ่ง หรือ Hand that wrote all
จนในที่สุด เขาก็สามารถรวมตัวเองเป็นหนึ่งเดียวกับจิตวิญญาณแห่งโลก และกลายเป็นสายลมได้จริง
ค่ะ เป็นการพิสูจน์ให้เห็นถึงพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเราทุกคน เมื่อเราสามารถเชื่อมต่อกับจักรวาล หรือจิตวิญญาณแห่งโลกได้อย่างสมบูรณ์
ๆ นี่คือจุดสูงสุดของการเดินทางภายในของเขาเลยนะครับ หลังจากนั้นนักเล่นแร่แปรธาตุก็พาเขาไปส่งใกล้ๆพีระมิด แล้วก็แยกทางกันไป
ในที่สุดซานเตียโกก็มาถึงจุดหมายที่ฝันถึงสักที เขาเริ่มลงมือขุดหาสมบัติที่ฐานพีระมิด แต่
แต่เรื่องยังไม่จบ มีกลุ่มโจรเข้ามาปล้น ทำร้ายเขา แล้วก็เอาทองคำก้อนเล็กๆ ที่นักเล่นแร่แปรธาตุให้ไว้ด้วย
ค่ะ แล้วพอซานเตียโกบอกว่าเขาขุดดินตรงนี้ เพราะตามหาขุมทรัพย์จากความฝัน หัวหน้าโจรก็หัวเราะเยาะเลย
แล้วก็เล่าเรื่องที่แบบว่าพลิกทุกอย่างเลย
ใช่ค่ะ หัวหน้าโจรบอกว่าตัวเขาเองก็เคยฝันแบบนี้เหมือนกัน ฝันซ้ำๆเมื่อ2 ปีก่อนนู้น แต่ฝันของเขาเนี่ยบอกว่าขุมทรัพย์มันไม่ได้อยู่ที่อียิปต์หรอกนะ
เอาแล้วอยู่ที่ไหนครับ
มันอยู่ที่สเปน ที่รากของต้นมะเดื่อ ในโบสถ์ร้างเก่าๆ ที่เด็กเลี้ยงแกะชอบไปนอนพักผ่อนกัน
โห ที่ที่ซานเตียโกจากมานั่นเอง
ใช่ค่ะ แต่หัวหน้าโจรบอกว่าเขาไม่โง่พอที่จะเดินทางข้ามทะเลทรายเพียงเพราะความฝันลมๆแล้งๆหรอก
วินาทีนั้นเลยซานติอาโกก็เข้าใจทุกอย่างทะลุปรุโปร่งเลย ขุมทรัพย์ที่เขาออกตามหามาตั้งนาน เดินทางข้ามโลกมาเนี่ย จริง ๆ แล้วมันรอเขาอยู่ที่จุดเริ่มต้นตลอดเวลา
มันเป็นบทสรุปที่ทรงพลังมากนะคะ
มันเหมือนกับว่าการเดินทางทั้งหมดที่ผ่านมา ทั้งอุปสรรคบทเรียนผู้คนที่ได้เจอ มันไม่ใช่แค่ทางผ่านเพื่อไปเอาสมบัติที่ปลายทาง
แต่มันคือสมบัติที่แท้จริงต่างหาก คือปัญญา คือประสบการณ์ คือการเติบโต คือความเข้าใจในตัวเอง ความรักและการเชื่อมต่อกับโลกหรือจิตวิญญาณแห่งโลก
ถูกต้องเลยครับ ขุมทรัพย์ที่แท้จริงคือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในตัวซานติอาโกเอง คือสิ่งที่เขาได้เรียนรู้ได้กลายเป็นตลอดการเดินทางอันยาวนานนี้
ค่ะ เพราะฉะนั้นการเดินทางมันจึงจำเป็นเสมอ ถึงแม้ว่าจุดหมายปลายทางหรือขุมทรัพย์ มันจะรออยู่ที่จุดเริ่มต้นก็ตาม
สุดท้ายเขาก็กลับไปที่สเปน กลับไปที่โบสถ์ร้าง ขุดดินใต้ต้นมะเดื่อต้นนั้น มาก ๆ เลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันปิดจบได้ครบทั้งเป้าหมายภายนอกคือขุมทรัพย์ และเป้าหมายภายในคือการเติบโตทางจิตวิญญาณ มันย้ำเตือนเราอีกครั้งถึงความสำคัญของการไล่ตามตำนานส่วนตัว การฟังเสียงหัวใจ การอ่านลางบอกเหตุ และพลังของความรัก การเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณแห่งโลก
มีอีกเรื่องหนึ่งที่นักเล่นแร่แปรธาตุเคยเล่าให้ซานติอาโกฟัง เรื่องนายร้อยโรมันนะครับ ที่สรุปว่าจริง ๆ แล้วทุกคนบนโลกใบนี้มีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์เสมอ แม้ว่าตัวเองอาจจะไม่รู้ตัวก็ตาม
อ๋อ ค่ะค่ะ
ผมว่าเรื่องนี้มันเชื่อมโยงกับผู้ฟังได้ดีเลยนะครับ โดยเฉพาะคนที่อาจจะกำลังค้นหาตัวเองอยู่ หรือรู้สึกว่าสิ่งที่ตัวเองทำมันเล็กน้อยไม่สำคัญอะไรแบบนี้
ใช่เลยค่ะ เรื่องราวของซานเตียโกทั้งหมดเนี่ย มันเป็นเหมือนเข็มทิศ หรือเป็นกำลังใจให้กับคนที่อาจจะกำลังหลงทาง หรือต้องการแรงบันดาลใจ มันสอนให้เรากล้าที่จะฝัน เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง เรียนรู้จากอุปสรรค และที่สำคัญคือ เปิดใจรับสัญญาณนำทางจากโลกรอบตัว หรือลางบอกเหตุนั่นเองค่ะ
บทเรียนจาก The Alchemist นี่ จริง ๆ มันไม่ใช่แค่เรื่องเพ้อฝันนะครับ แต่มันคือหลักการที่เราเอามาปรับใช้กับชีวิตจริงได้เลย ทั้งการเผชิญหน้ากับความท้าทาย การตัดสินใจเลือกเส้นทาง หรือแม้แต่การทำความเข้าใจความสัมพันธ์ต่างๆ
โดยเฉพาะประเด็นที่ว่า ขุมทรัพย์อยู่ที่จุดเริ่มต้น แต่การเดินทางกลับจำเป็น อันนี้มันชวนให้เรากลับมาคิดจริง ๆ นะคะ ว่าตกลงแล้วเป้าหมายในชีวิตของเรา กับกระบวนการหรือการเดินทางที่เราใช้เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายนั้นเนี่ย อะไรมันสำคัญกว่ากัน หรือจริง ๆ แล้วมันอาจจะแยกจากกันไม่ได้เลยก็ได้
งั้นขอทิ้งท้ายด้วยคำถามนี้ให้คุณผู้ฟังลองไปขบคิดกันต่อเลยแล้วกันนะครับว่า ขุมทรัพย์ที่เราแต่ละคนกำลังตามหาในชีวิตเนี่ย บางทีมันอาจจะไม่ใช่แค่สิ่งของหรือความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมรออยู่ที่ปลายทางอย่างเดียว แต่คือการเติบโต คือความเข้าใจคือความหมายที่เราค้นพบระหว่างการเดินทางนั่นเอง ใช่ไหมครับ